สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่โกดังเทพรักษ์บางนาเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีรถ นะครับ ย้ายกลับเข้ามาใหม่นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่ตอนนี้ทำราคา นะครับโปรด้วยนะครับ เป็นเจ้า Toyota นะครับ Revo นะครับนี่ 2.4 ตัว E นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ นี่ นะครับ ก็จะเข้ามาหลายคันเลยแล้วก็ติดจองไว้แล้วหลายคันนะครับ เพราะราคาตัวนี้เร้ามากนะครับ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทนะครับนี่เดี๋ยวเราพาไปชมตัวรถครับ ตัวรถก็จะเป็นนี้เลยนะครับ อันนี้คือเขา เข้ามาจอดเรียงไว้แล้วก็โดนจองไปแล้วหลายคันนะครับนี่ครับ ภายในนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ นี่เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เลขไมล์ จะไม่ข้าม 100,000 นะครับ ไม่ข้าม 100,000 อย่างคันนี้เมื่อกี้ก็ 70,000 กว่า นะครับนี่ นะครับนี่สภาพบ้านหลัง อันนี้คือเรายังไม่ได้ทำการ detailing นะครับ ล้างนะครับ ลูกค้าก่อนจะรับรถนี่เรา เต็มระบบแน่นอนเรื่องทำความสะอาดนะครับ ให้มาดูก่อนว่ารถที่เข้ามาใหม่แล้วเป็นราคาโปรมีแบบไหนบ้างนะครับ รถส่วนใหญ่ของรุ่นนี้นะครับ เราจะเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยมีแคลรี่บอยให้นะครับ บางคันไม่มีบางคันมีราคาเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันนะ อยู่ที่ว่าลูกค้า มีความประสงค์ในการใช้งาน รูปแบบไหนนะครับ อยากเป็น4ประตูตัวเตี้ยไม่มีแคลรี่บอยอยากมีแคลรี่บอยอย่างเงี้ยครับก็มาเลือกได้เพราะว่ารถล็อตเนี้ย ออฟแจ้งไว้ก่อนว่าก็ค่อนข้างเข้ามาเยอะนะครับ เข้ามาเยอะนี่ครับ นี่ นะครับคันนี้ ก็รู้สึกว่าติดจองแล้วนะครับ ติดจองแล้วนะครับ รถล็อตนี้ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับนี่ครับ ไมล์54,000นะครับนี่54,000นะครับ นี่ภายในสวยงามครับ เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ นี่เบาะกำมะหยี่ คือด้านหลังเนี่ย ออฟดูแล้วรถแทบจะทุกคันเลยครับ เบาะหลังเนี่ย โอ้ไม่มีรอยยับรอยย่นรอย ทรุดของตัวปีกหรือว่าตัวเบาะเลยนะ อันนี้มุมมองทางด้านหลังนะครับนี่ นะครับ ตรงนี้ก็มีที่พักเท้าแขนนะครับ สามารถใส่ วางแก้วน้ำได้เดินทางนะครับนี่ นะครับ ผ้าหลังคาสะอาดเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแคลรี่บอยนะครับเป็นแคลรี่บอยเสมอเก่งนะ นี่ สวยงามนะครับ นี่ครับ รถ เข้ามายางเดี๋ยว ดูให้นะครับยางนี่คันนี้ปี 23นะครับยางปี 23นะครับ ตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์นะครับระยะการ maintenance นะครับ ได้ทุกคันอยู่แล้วนะครับของผมเนี่ยก็คือ ลูกค้าสนใจทะเบียนไหน ออฟเอาประวัติการซ่อมบำรุงนะครับการเข้าเช็คระยะให้ลูกค้าพิจารณาก่อนได้นะครับนี่อย่างคันนี้ครับสวยงามเหมือนกันนะครับทะเบียน558เลยนะครับ เข้ามาหลายคันติดจองหลายคันนะครับรถราคาแบบนี้นะครับถูกมากๆนะครับ นี่ครับ 57,000นี่ไมค์คันนี้ 57,000เป็นทั้งหมดนี้เป็นปี 2018 นะครับลูกค้าเมื่อก่อนตั้งราคาก็ค่อนข้างสูงตอนนี้กลับมาจัด โปรโมชั่นภายในเดือนนี้นะครับนี่ครับ เหลือ 379,000 นะเมื่อก่อนนี่ 400,000 กว่าเลยนะครับนี่ นะครับนี่ครับมีทั้ง ตัวที่ไม่มีแคลรี่บอยด้วยนะครับนี่ฝั่งนี้ นะครับ นี่ เนี่ยอย่างเงี้ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะครับ จองแล้วจ้านะครับ เร็วมากเลยนะครับรถล็อตนี้ ลูกค้า จองออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับ จองแล้วจ้านะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ เซลล์ก็จะทำการ ปริ้นนะครับคันไหนที่ติดจองแล้วนะครับบางทีลูกค้ามาดูก็ได้รู้ว่าคันไหนติดจองแล้วก็จะมีตัวเลือกนะครับให้ลูกค้าได้ ดูนะครับจริงๆรถเนี่ยจอดอยู่ที่โกดังเทพรักษ์ด้วยแล้วก็โกดังบางนาด้วยนะรถ แบบนี้นะครับเนี่ยครับ4ประตูนะครับตัวเตี้ยมีแคลิบอยกับไม่มีแคลิบอยนะครับเนี่ยครับ ราคาเท่ากันนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้า นะครับ สะดวกสนใจแบบไหนนะครับอย่างคันนี้ครับ ไมล์ 79,000 นะครับปี 2018ให้ดู นี่นะครับ ปี 2018 นะครับ ทุกคันนะครับลำดับเดียวเสมอนะครับลำดับเดียวเสมอจากอาคเนแคปิตอลนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่มีแคลิบอยนะครับก็จะมีตัวแม็กไลเนอร์ให้อยู่แล้วนี่ครับ ลูกค้าก็ คือซื้อรถกับทางออฟก็คือไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็เรารู้ว่าประวัติการเข้าศูนย์เช็คระยะ ถึงในช่วงไหนแล้วนะครับลูกค้าก็ไปสามารถ maintenance ต่อได้เลยนะครับเนี่ยครับ นี่ นะครับ ราคาเท่ากันต่างกันแค่แคลิบอยครับกับเลขไมล์นะครับเลขไมล์น้อยลูกค้าท่านใดสนใจก่อนออฟหารถเลขไมล์น้อยให้ก่อนนะครับก็เป็นสิทธิ์การจองนะครับถือว่าเป็นสิทธิ์การจองของเรานะครับ ครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับราคาลงมาเยอะมากนะครับ กรณีลูกค้าซื้อสดนะครับราคา 379,000 นะครับไม่มี บวกแวตนะ 379,000 ไม่มีบวกแวตนะครับ ฟรีค่าโอนด้วยนะครับ ลูกค้ามาชำระ เงินออกรถนะครับ รับรถไปแล้วนะครับออฟเอาเอกสารทุกอย่างนะครับ ชุดโอนนะครับ เข้านะครับสำนักงานใหญ่นะครับ ลูกค้าก็ รอประมาณ 2-3 อาทิตย์นะออฟก็จะ ดำเนินการนะครับโอนให้ลูกค้านะครับลำดับที่ 2 จะเป็นชื่อลูกค้านะครับ ในกรณีซื้อเงินสดนะลำดับที่ 2 ลูกค้ายังไงก็ได้เป็นชื่อลูกค้าอยู่แล้วลำดับที่ 1 เป็นของอาคเนย์ทุกคันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคาซื้อสดนะครับ 379,000 บาทเนี้ยไม่มีบวก VAT นะครับ ไม่มีบวก VAT นะครับ ตอนนี้ลูกค้า สนใจมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับไปเจอรถซื้อสดโดนบวก VAT อีกนะครับ ก็เสียตังค์เพิ่มอีก2-3 หมื่นนะครับ แต่ของออฟเนี่ยราคาที่เปิดคุยกันตกลงกันนะครับ จบที่เท่าไหร่ซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับนี่โอนให้ด้วย นะครับ ส่วนในกรณีที่ลูกค้านะครับ ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ได้เช่นกันนะครับ รถตรงนี้จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับ ในส่วนของตัว สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับนี่ เราจัดไฟแนนซ์ได้ปกติเลยนะครับ ยอดจัดเต็มนะครับ ตัวเครดิตเนี่ย นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าลูกค้ามีเครดิตอยู่แล้วเครดิตดีนะครับ ยอดจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ สบายๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะครับออฟอธิบายนิดนึงก็จะมี VAT นะครับ VAT ไฟแนนซ์อยู่แล้วกับตัวดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าเราจัดไฟแนนซ์เนี่ยทุกๆไฟแนนซ์ก็จะมี VAT 7%อยู่แล้วไม่เหมือนซื้อสดนะ แต่ในกรณีที่ลูกค้านะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ พวก ค่าจัดค่าโอนนะครับออฟก็บริการให้ลูกค้านะครับ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะโอเค นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 นะครับ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีดนะครับผมมีทั้ง Carry Boy กับไม่มี Carry Boy นะครับ ราคาเท่ากันที่ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทนะครับ ไมล์น้อยๆนะครับ ลูกค้าหารถใช้งานประเภทนี้นะครับ รีบให้ออฟ ดูนะครับ คัดคันให้เลยนะครับ มาก่อนเราได้ไมล์น้อยก่อนได้คันสวยนะครับ สุดท้ายแล้วลูกค้า happy แน่นอน ตอนที่รับรถออฟทำการสปาภายในภายนอกนะครับ ซักฟอกเบาะนะครับ ให้อย่างดีนะครับ ผมก่อนรับรถแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรามีทีม detailing ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อออฟได้ที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับวิดีโอคอลดูรถก็ได้หรือนัดหมายเข้ามาดูรถก็ได้นะครับออฟคัดเลขไมล์น้อยๆให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เทพารักษ์หรือโกดังบางนานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ